ขั้นตอนวิธีการยกยอดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ไปที่ Control Panel ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนวันที่นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นวันที่ สี่ เดือนหนึ่งนะครับ สองห้าหกสี่ นะครับ เราต้องเปลี่ยนย้อนกลับให้ไปเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนนะครับอ่ะไปที่ Control Panel นะครับ ครับตามขั้นตอนผมเลยนะ Windows เซเว่น และ Windows สิบ นะครับ วิธีการเปลี่ยนวันที่เหมือนกันนะ วิธีการทำเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด กดโอเค
อืมยอดไม่มาเหรอ
กดโอเคไปนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงวันที่ด้านล่างที่เมาส์ชี้อยู่นี่นะฮะ ก็จะกลายเป็นวันที่สามสิบเอ็ด
อะไรนะครับ
เดือน สิบสอง สองห้าหกสามแล้วนะครับ
ไม่ ไม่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 ผิดไม่ผิดเพราะว่ามันมีอยู่แค่ตรงนี้ยอด
หลังจากนั้นก็ เปิดโปรแกรมขึ้นมา ACCOUNT นะครับ ไปที่หน้า ACCOUNT ระบบหลังร้านนะครับใส่รหัสเข้าไป
เพราะว่าเดี๋ยวผมขอเช็คตรงนี้ก่อนมันจะมีประวัติการซื้ออยู่เห็นไหมแล้วสต็อกมันจะต้องไม่ติดลบนะ ครับผม
ต้องเป็นรหัสต้องเป็นแอดมินนะครับ อ่ะ โอเค หลังจากเข้ามาเจอหน้านี้แล้วใช่ไหมครับให้ไปที่ระบบ
ผมขอเช็คแป๊บนึงนะ
คลังสินค้านะครับผม
หกหลักนะครับ
หลังจากนั้นเลือกที่ Stock Card โอเค แล้วก็เลือกวันที่นะครับ ให้เป็นวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกสาม นะครับ แล้วก็ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ไปที่ปฏิบัติการด้านบนนะครับ เลือกหัวข้อ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เลือกหัวข้อ หนึ่งจุดสี่ คำนวณยอดขาย อ่า ยอดซื้อขายคงเหลือนะครับ อ่า yes อ่า ใส่รหัสเข้าไปนะครับ admin อ่า กดโอเค อ่ะ เครื่องก็จะทำการคำนวณ อ่า ให้นะครับ โอเค นี่ของผมสินค้าไม่เยอะมันก็จะคำนวณเร็วนะครับ กดโอเค อ่า หลังจากนั้นไปที่ปฏิบัติการเหมือนเดิมครับ ไปที่หัวข้อ หนึ่งจุดห้า อ่า ตอบ yes กดโอเค โอเคนะครับ หลังจากนั้นไปที่ปฏิบัติการอีกครั้งนะครับ ไปที่หัวข้อ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ประมวลผลสต็อกการ์ดสินค้าทุกประเภท yes yes โอเคไป อ่ะ หลังจากจบหน้านี้แล้วนะครับผมให้ออกออกจากหน้านี้ก็กดเลิกงานนะครับ ไปที่ รายงานสินค้าคงเหลือ อ่า เลือกตรงนี้นะครับ ประเภทสินค้าสีเขียวๆอันนี้นะครับ แล้วก็เลือก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลือกทุกสินค้าเลย กดตกลง อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ ไปที่ปฏิบัติการ หัวข้อ หนึ่งจุดห้า ครับ ปรับยอดสินค้าคงเหลือ yes กดโอเคนะครับ
ล็อกไว้ดีกว่านะครับล็อกหน้าที่
กดโอเค ปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ครับ
ไปที่ หนึ่งจุดแปด ครับ ประมวลผลสต็อก ไฟโฟ นะครับ โอเค ปฏิบัติการอีกครั้งครับ อ่า เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับผม อ่า กด yes กดโอเคนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรา ยกยอดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการปิดโปรแกรมนะครับ แล้วเปิดใหม่นะครับ โอเคครับ ก็ เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการยกยอดนะ พอเรายกยอดเสร็จปุ๊บ ใช่ไหมครับ แล้วก็
ฟังไม่ดับ
เปิดโปรแกรมมาใหม่แล้ว ไปเปลี่ยนวันที่ให้กับเป็นวันที่เดิมของปัจจุบันนะครับ ก็ไปที่เดิมครับ Control Panel อ่า ของผมเป็นวันที่สี่ ผมก็เปลี่ยนเป็นวันที่สี่มกราคมสองห้าหกสี่นะครับ กดโอเคไปปุ๊บ ก็ เวลาก็จะถูกเปลี่ยนกลับคืนเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยครับ